สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมวัดโพธารามนะครับ หรือวัดหลวงพ่อพระใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งออกจากตัวจังหวัดบึงกาฬไปทางจังหวัดนครพนมนะครับ ประมาณ 5 กิโลด้วยกันนะครับ เยื้องๆกับ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็น signature ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ แวะกราบนมัสการหลวงพ่อพระใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพระใหญ่นี่นะฮะจะเป็นหลวงพ่อคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่ง เป็นวัดที่ชาวบ้านนะครับ อพยพมาแล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งที่นี่จะ เป็นชื่อเมืองชัยบุรีนะครับ ก็จะเป็นตัวจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ ชาวบ้านอพยพมานะครับ แล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านท่าไคนะครับ อพยพมาจาก เมือง ยศนะครับ ซึ่งเมืองยศนี่ เดิมเป็นจังหวัดยโสธรนั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับมา ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ บ้านท่าไคแห่งนี้ แต่ก่อนนี้จะเป็นป่าดงทึบนะครับ แล้วก็มาถากถางเอา แล้วก็ มาเห็นองค์พระเกศของ องค์หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ ก็ พากันถากถางบริเวณนั้นก็จะเป็น บริเวณที่ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ก็คือบริเวณจุดที่ก่อนที่จะขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ ก็มาบูชาธูปเทียนตรงนี้นะครับ หลังจากเสร็จกิจจากการกราบ นมัสการขอพรหลวงพ่อแล้วนะครับ ก็มาตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไทรใหญ่นะครับ ก็จะมาผูกเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ผูกฝ้ายนะครับ ก็ภายในวัดนะฮะก็จะมี ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีฆ้องใหญ่นะครับ แล้วก็ ระฆังใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ให้ดูนี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรง ข้างหลังนะครับ บริเวณนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับ ให้ ทุกท่านได้เข้าไปชมนะครับ เพราะว่าในพิพิธภัณฑ์นี้จะ มีของใช้มากับเรือกำปั่นโบราณนะครับ ซึ่งเป็นเรือของ ชาวฝรั่งนะครับ เป็นเรือที่ขนอาวุธมาแล้วก็น้ำมันมาล่องมาตามลำแม่น้ำโขงแล้วก็เกิดล่มตรงนี้นะครับ แล้วนี่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับ ความเชื่อนะครับที่ทุกท่านได้มา ชมเรือนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เป็นขอข้าวของเครื่องใช้นะครับสำหรับผู้ที่มากับเรือนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี เป็นของใช้แล้วก็เป็นรองเท้าเก่าๆนะครับ ซึ่งติดมากับเรือนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ